วันนี้เอามาให้นะครับนี่ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับอ่ะ นะฮะวันนี้นะครับผมจะมาให้ชุด2ตัวบนล่างนะครับ ชุด2ตัวบนล่างนะครับใครที่ติดตามผมมาแล้วนะครับน่าจะทราบดีนะครับว่างวดที่แล้วเนี่ยเข้า69นะครับ งวดที่แล้วเข้าไปแล้ว69นะครับสำหรับชุด2ตัวบนล่างนะครับแต่ว่าผมเน้นผิดนะครับไปเน้นให้บนนะครับแต่ว่าถ้าใครได้ก็ ยินดีด้วยนะครับวันนี้มาเอาชุดนี้นะครับ นี่เลยนะฮะ วันนี้นะครับมาเอาชุดนี้นะครับชุดนี้นะฮะ ที่เข้า69นะครับ ที่เข้า69นะครับงวดที่แล้วนะฮะ วันนี้เอามาให้นะครับนี่เลยนะครับงวดวันที่1สิงหานะครับสำหรับใครรอ3นัดพิเศษเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายนี้แป๊บหนึ่งนะครับวันนี้จะมาให้ชุดนี้นะครับสำหรับชุด2ตัวบนล่างนะครับเหมือนกันเป๊ะนะครับ ชุด2ตัวบนล่างนะครับอันนี้เป็นของงวดวันที่1สิงหานะครับผมให้ตั้งแต่25กรกฎาคมนะครับ เข้า69นะครับ เข้า69ไปแล้วนะครับอ่ะวันนี้นะครับมาเอาชุดนี้เลยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับคุณสายฝนนะครับสวัสดีคุณดาวรุ่งนะครับ3แชร์แล้วค่ะน่ารักมากนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอแค่คนละ1แชร์พอนะครับไม่ต้องแชร์เยอะนะฮะไม่ต้องแชร์เยอะนะครับผมขอแค่คนละ1แชร์พอนะครับทุกคนร่วมด้วยช่วยกันนะครับคนละ1แชร์พอนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวคนกำลังเข้ามานะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับระหว่างนี้นะครับฟังผมอธิบายไปก่อนนะครับชุดนี้นะครับไม่ได้อยู่ในชุดเน้นแต่ใครที่ตามนะครับผมบอกเลยว่าปังนะครับงวดที่แล้วนะเพราะว่ารู้สึกว่ามีงวดที่แล้วมีคนได้มา ได้กับผมมาค่อนข้างเยอะนะครับงวดที่แล้วนะครับมีคนทักมาบอกผมเยอะมากนะครับว่าตามชุดนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับชุดนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะสวัสดีค่ะแชร์เลยค่ะขอบคุณมากเลยนะครับน่ารักมากสวัสดีทั้ง300คนด้วยนะครับ ปี64นะครับ โอเคนะฮะจะได้เข้าใจนะครับสวัสดีทั้ง 1,000 คนนะครับ67นะครับ มาหนักเหมือนกันนะครับ มาดีเลยนะครับสวัสดีทั้ง 1,100 คนนะครับสวัสดีทั้ง 1,100 คนนะฮะ07นะครับ02นะครับ ตอนนี้คนดูอยู่ที่ 1,300 คนนะครับยอดแชร์อยู่ที่นานทีนะครับ นานๆทีนะฮะผมถึงจะมาไลฟ์3รัฐพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มันไม่เกิดปรากฏการณ์ง่ายๆนะครับปรากฏการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นง่ายๆนะครับ วะ
ไม่รู้
นะครับ ใครที่อยากได้3รัฐพิเศษนะครับผมขอ500แชร์นะครับ ผมขอ500แชร์พอนะครับโอเคเนาะนะครับ สวัสดีทั้ง 1,400 คนนะครับตอนนี้คนดูอยู่ที่ 1,400 คนนะครับตอนนี้ยอดแชร์ที่357แชร์ครบ500แชร์ผมให้3รัฐเลยนะครับโอเคนะครับที่ผมจะให้นะครับ ตัวต่อไปนะครับที่ผมจะให้นะครับ <coughs> ใครได้3รัฐพิเศษกับผมไปแล้วบ้างรอบต่อไปนะครับ82นะครับ แชร์ครับ ตัวต่อไปนะครับ <coughs> เดี๋ยวไม่ทัน3รัฐพิเศษเดี๋ยวผมให้3รัฐพิเศษก่อนดีกว่า ครับ มาลุยกันต่อนะครับสำหรับรัฐบาลนะครับ ใครที่มาไม่ทันนะครับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะครับสูตรนี้คือเข้า69งวดที่แล้วนะครับผมก็เลยเอามาให้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเลขมันจะอั้นนะครับเดี๋ยวทุกท่านนะครับจะ ไปหาจับไม่ได้นะครับ ชุดลอตเตอรี่ด้วยค่ะชุดลอตเตอรี่เดี๋ยวผมให้แคปนะครับคุณโมเมนะครับเดี๋ยวผมจะให้แคปนะครับ มากันต่อนะครับสำหรับใครที่ยังเข้ากลุ่มไม่ได้นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ คุณกุ๊กไก่สามนัดปกติไปเอาในกลุ่มเลยนะจะมีแอดมินคอยวางให้นะครับ87นะครับเดี๋ยวผมจะเน้นให้นะครับเดี๋ยวผมจะเน้นให้นะครับ สวัสดีครับคุณหลินปิงนะฮะสวัสดีทุกคนดาวโจนวีให้แน่นอน นะครับตัวที่ผมจะให้นะครับงวดนี้ ผมเน้นไปที่0แล้วกันนะครับ07นะครับ07นะครับ07นะครับ สำหรับใครที่มาใหม่นะครับ02นะครับ02นะครับอันนี้เป็นชุดบนล่างนะครับ อันนี้เป็นชุดบนล่างนะครับ มีแต่คนอยากได้ดาวโจรมีคนคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับว่าอยากได้ดาวโจร โอเคเดี๋ยวผมให้นะครับดาวโจรดาววีเดี๋ยวผมให้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตรัฐบาลแป๊บหนึ่งนะครับ อยากได้ลาวพัฒนาพรุ่งนี้ลาวพัฒนาพรุ่งนี้รอไลฟ์นะครับแล้วก็กดไลค์กดติดตามเพจไว้นะครับ กดไลค์กดติดตามเพจไว้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ลาวพัฒนาพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวมาดูไลฟ์กันนะครับโอเคนะฮะ นะครับอยากได้ลาวยังไม่ได้ทำเลยนะแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยรอบนี้นะครับ แคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยนะครับ แคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยให้ผมทีนะครับ แคปนะครับ ลาวพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้นะครับผมจะรอไลฟ์พรุ่งนี้นะครับลาว นะครับ สวัสดีทั้ง 1,100 คนนะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับตอนนี้นะครับเหลือที่ว่าแคปยังพิมพ์คำว่ารวยนะครับแล้วผมจะได้ไปดาวโจนดาววีต่อนะฮะแคปชุดลอตเตอรี่สำหรับใครที่ยังไม่ได้นะครับอันนี้เป็นชุดลอตเตอรี่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้นะครับแคปเลยชุดลอตเตอรี่ นะฮะ ใครที่อยากชุดลอตเตอรี่นะฮะ